ซื้อของจาก Lazada หรือ Shopee แบบไหนยากง่ายกว่ากัน ไปดูคลิปนี้ครับ ตอนนี้เรามีทั้ง แอป Shopee แล้วก็ Lazada นะครับ ผม จะเปิด Shopee ขึ้นมา ก็จะเปิด Lazada ขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เทียบช็อตต่อช็อตเลย Shopee จะถูกกว่า 11 บาท ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปในช่องนะครับ เกี่ยวกับการซื้อของ Lazada แล้วก็ซื้อของจากแอป Shopee ก็มีหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าซื้อของยากบ้างแบบนี้แอปนี้ง่ายกว่าแอปนี้แอปนี้ยากกว่าแอปนี้นะครับ ก็มีคอมเมนต์มาต่างๆนานานะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว วิธีการซื้อของจากแอปทั้ง 2 แอปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada หรือว่า Shopee ผมจะซื้อของชิ้นเดียวกันเหมือนกันนะครับ จากร้านเดียวกันด้วย ตัวนี้ผมอยากได้รองเท้าสักคู่หนึ่งคือมันเป็นรองเท้า ตัวนี้หูคีบนะครับ เป็นรองเท้าแตะธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวผมจะไปเลือกหาดูรองเท้าตัวนี้จากทั้งแอป Lazada แล้วก็ Shopee ว่ามันราคาเท่าไหร่ แล้วก็ สรุปแล้วแบบไหนมันสั่งซื้อง่ายหรือยากกว่ากันนะครับ ผม จะเปิด Shopee ขึ้นมา แล้ว ก็จะเปิด Lazada ขึ้นมาด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เทียบช็อตต่อช็อตเลย หลังจากเปิดแอปมาแล้วนะครับ เราก็ค้นหาสิ่งที่เราต้องการ ผมจะหา ช้างดาวนะครับ พิมพ์ว่าช้างดาว ก็จะขึ้นสินค้าที่ต้องการมาแบบนี้ ส่วนอีกแอปหนึ่ง Shopee ผมก็จะค้นหาคำว่าช้างดาวเหมือนกัน ก็จะขึ้นสินค้าที่ เราต้องการมา นี่แบบนี้นะครับ ใน Shopee ผมเจอแล้ว ผมเลือกอันนี้ นะครับ เป็นร้าน NSSH NS NS Shoe นะครับ มันก็จะมีชื่อร้านบอกนะ ตรงนี้ เราก็ดูนะครับว่า NSS Shoe Shop นะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ เดี๋ยวผมจะไปหาร้านนี้ใน Lazada นะครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะมีขายเหมือนกัน เจอแล้ว เห็นไหมร้านเดียวกันเลย NS Shoe Shop นะครับ 129 บาท จาก Lazada นะครับ ในแอป Lazada 129 บาท Shopee อ่ะ Shopee 119 ถึง 159 นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาตัวไหนนะครับ วิธีการเลือกเนี่ย มันจะมีทั้งสีและไซส์ให้เราเลือกนะครับ ก็มี5อันให้เราเลือกเห็นไหมมันจะมี 1 2 3 4 5 ส่วน ที่ Lazada จะมี 5 4 5 ไซส์เหมือนกันให้เราเลือก ซึ่งราคาเนี่ยมันจะขึ้นมาตอนที่เราเลือกไปแล้วอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ราคาเนี่ยมันก็จะเป็นราคากลางที่เขาลงไว้ งั้นเราจะมาเพิ่มลงรถเข็นกันก่อน จาก Lazada ก่อนนะครับ Lazada ผมจะเอาสี สลับสีอะ129 บาท เห็นไหมเห็นแล้วความแตกต่างยัง จาก Shopee เนี่ย119 บาทจาก Lazada 129 มากดชำระเงิน119 บาทนะครับจาก Shopee ไซส์เดียวกันสีเดียวกันร้านเดียวกัน119 บาท ส่วน Lazada 129 บาท ไปที่รถเข็น ชำระเงิน เห็นไหม129 บาท ค่าส่ง30รวมยอดเป็น159 บาททั้งหมด จำไว้นะ ยอดจ่ายเก็บเงินปลายทาง159 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะชำระแบบเก็บเงินปลายทางอันนี้รวมยอดทั้งหมดคือตรงนี้ด้านล่างเนี่ย159 Lazada 159 ส่วน Shopee ทั้งหมด148 บาทนะครับถ้าเราสั่งซื้อจาก Shopee แต่ถ้าสั่งจาก Lazada ก็จะอยู่ที่159 บาท สรุปได้ยังร้านเดียวกันชิ้นเดียวกันส่งเหมือนกันนะ เราจะซื้อที่ไหนถ้าเป็นอย่างนี้ผมขอ ไปซื้อที่ Shopee นะครับก็ใช้โค้ดส่วนลดอีก1 บาท เหลือ147 บาทนะครับ ผมก็จะทำการสั่ง ที่ Shopee ตึ๊ก รอการอนุมัตินะครับเก็บเงินปลายทาง ส่วน ที่ Lazada ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะยกเลิกไปก่อน ไปแบบนี้นะครับแล้วก็ลบ แค่นี้เองนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับการสั่งซื้อของจาก Lazada และ Shopee เทียบกันให้เห็นจะๆเลยสินค้าแบบเดียวกันชิ้นเดียวกันร้านเดียวกันเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะซื้อจากแอปไหนนะครับถึงแม้ว่ามันจะต่างกันแค่10 บาท20 บาทแต่ถ้าเราเลือกซื้อของได้ที่มันราคาถูกกว่านะครับในของคุณภาพเดียวกันชิ้นเดียวกันเนี่ยจากร้านเดียวกันด้วยนะครับถ้าเราเลือกได้เราก็สามารถเลือกที่จะประหยัดขึ้นได้นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามมาที่ด้านล่างคลิปได้แล้วครับแล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้กับช่องThawornwadee creatorด้วยครับวันนี้ต้องลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ